มีอะไร
นะครับอย่าลืมสร้างบนที่ดินนะ
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
บนที่ดินนี่สำคัญนะนะครับสมมติว่าคนลอยคออยู่กลางทะเลเนี่ยี
มีค่าล้ำ ดีเลิศประเสริฐศร
เห็นแต่ฟ้ากับน้ำ
มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
ครับเข้าช่องนี้ก็ได้จ้านะคุณจ๋า
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจเชิญนะแม่นะจะทำบุญอะไรแลกสตังเหรียญเปลี่ยนสตังก่อนได้
สะดวกช่องนี้เข้าช่องนี้เลย สะดวกช่องไหนเข้าช่องนี้เลยจ้ะ คนที่อยู่กลางทะเลเนี่ยโอ
ใคร้จะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายโยนเหรียญใส่ปากเต่าก็มาแลกเหรียญ
ย นะครับ พี่น้องที่อยู่กลางทะเลนี่บางทีไปออก
ใครจะตักบาตรพระประจำวันเกิดตักบาตรพระร้อยแปดก็มาแลกสตังเหรียญได้
เรือ ออกเรือประมงสามเดือนสี่เดือนจะเข้าบ้าน กว่าจะเข้าฝั่งพอเข้าฝั่งแล้วนี่เหยียบแผ่นดินโอ้ยมันโยนเย็นบนเย็นแล้วก็
หรือจะเป็นเจ้าภาพนะแม่นะเป็นเจ้าภาพพระป่า สร้างซื้อที่ดินก็ไปปักไปเสียบได้
นั่นแผ่นดิน นะเพราะว่าหนึ่งในธาตุสี่ของคนเราเรียกว่าดินน้ำลมไฟนะครับฉะนั้นแผ่นดินก็มีความสำคัญให้กำเนิด
โดยเฉพาะบุญพระป่าสร้างซื้อที่ดินนั้น เป็นบุญเศรษฐี เพราะว่าบุญพระป่าซื้อที่ดินนี้เราจะได้นำไปสมทบทุนในการจัดซื้อ
นะสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะต้นไม้สิ่งสาราสัตว์นานาตัว
นะที่ดินเพิ่มเติมเพื่อจะได้ใช้เป็นสถานรองรับศรัทธาญาติโยม
นานาชีวิตโผล่มาจากดิน นะครับเห็ดอย่างเงี้ย
นะปีนี้วัดหนองอ้อได้ซื้อที่ดินต่อออกไปที่ด้านหลังในสตังยังไม่เพียงพอ
นะมันออกมาจากแผ่นดินจะปลูกทุเรียน ปลูกเงาะปลูกมังคุดก็ต้องปลูกบนแผ่นดินจะยกน้ำก็ยกบนแผ่นดิน
วันนี้ใครมีศรัทธานะใครมีศรัทธาขอคนละแบงค์คนละใบมาปักมาเสียบก็ไว้
นะครับจะทำไร่ไถนาปลูกข้าวก็ต้อง
เเราจะได้เป็นเจ้าภาพสร้างซื้อที่ดินนี่แหละเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นพานทองรองรับอาคารบ้านช่อง
แผ่นดินถ้าจะขุดบ่อขุดสระขุดน้ำก็ต้องขุดดินก่อนถึงจะเจอน้ำ นะนั่น
นะการที่ดินเราก็เปรียบเสมือนที่พิงพัก
ความสำคัญจะจ๋าวันนี้เรามาตลอดทรัพย์
ข้าสุนัขหากกำหนดหมดสงสัย
รักบนที่ดิน
ให้ทานดินเราจะได้สิ้นโรคภัยโรคทางกาย
หนึ่งตารางวาเนาะแม่เนาะ ตารางวาละหนึ่ง
โรคทางใจหายเกินวัน
ตารางวาละ
จะว่ายังไงเนาะ
เราพลาดโอกาสและจะพลาดบุญ
เออเพราะว่า
เอาละเอาละไป
มีแต่พระลูกวัดนะโยมเนาะไม่กล้าตัดสินใจโยมเอ้ยขออภัยที
เสร็จแล้ว ที่จะ ทำบุญต่อ
เพราะว่าคณะกรรมการอาจารย์เจ้าอาวาสท่านไม่ได้มอบอำนาจไว้ให้ท่านเนาะ
ต่ออายุเสริมดวงชะตาเชิญเลยจ้าแม่จ๋าพี่สาวน้องชาย
เออขออภัยทีแล้วกันขออภัยทีนะ
นะครับมากันแล้วเนาะ วันเวลาวารีนั้นไม่คอยมากการเวลานั้นไม่คอยคน
เอาละไม่เป็นไรโยมเอาเท่าที่มีก็แล้วกันบาทสองบาทเราก็ทำบุญได้เพราะว่าการทำบุญนั้น
เรือเมล์และรถไฟก็ต้องแล่นไปตามเวลาถ้าเราโอเอและเอิดอามักจะพลาดปรารถนา
เอาศรัทธาเป็นที่ตั้งนะเอาสตังเป็นตัวเสริม ถ้าเรามีมากเราก็ทำมากมีน้อยเราค่อยๆทำคนละมากคนละน้อยทำบ่อยๆก็เปรียบเสมือนน้ำที่เต็มถัง
เราจะมานั่งโศ กาว่าอนิจจารอช้า
นะน้ำก็จะเต็มถัง
สวรรค์ก็ว่านิพพานก็ว่า
นะเปรียบเสมือนตมหงายรับสายชนเนี่ยก็จะเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลง
นะครับ สวรรค์ก็ว่านิพพานก็ว่าวันนี้
นะเพราะฉะนั้นอย่าไปดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยทำบ่อยๆจักไม่ด้อยตามต้องสนองผล
นะครับ เราเอาศรัทธาของเรานั้นเป็นทุนเราเอาบุญของเรา
แม้นตุ่มน้ำเปิดไงรับสายชนยังเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลง
สะพานวันนี้เราเอาทาน ของเรามาเป็นบันไดไปสู่สวรรค์
เอาละแม่จ๋าเดี๋ยวไปอธิษฐานโยนเหรียญใส่ปากเต่านะ
อริยทรัพย์นี่แหละประเสริฐที่สุดแล้ว
ใครโยนได้เกินครึ่งนี่แสดงว่าสิ่งที่หวัง
ครับเรามาทำ
จะมีความสำเร็จในเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สัจจะความ ตระหนี่ ทีเหนียวนับเมื่อชีวิตดับเราเอาทรัพย์ไปได้เมื่อไรกันเราไม่รอ
อธิษฐานเลยนี่แหละเป็นการทำบุญกับเต่าอันนี้เป็นเต่าโพธิสัตว์นะ อนุมานว่าเป็นเต่าโพธิสัตว์
ครับเอาค่ำคืนนี้ใครจะโชคดีจะได้รับรางวัล
นะในประวัติเนี่ยเขาบอกว่าเต่าเนี่ยในสมัยครั้งพระพุทธเจ้าองค์ก่อน
ใหญ่ๆ นะครับแต่ก่อนจะจรก่อนจะไป
พระพุทธเจ้าของเรานั้นนะได้มีถือกำเนิดเป็นตะพญาเต่า
อย่างไร ครับมา ทาน จา
นะแล้วก็
ทำบุญลงตนต่ออายุเสริมดวงชะตากันก่อนจ้า
ได้ ทำหน้าที่นะเป็นสะพาน ให้พระพุทธเจ้าองค์ก่อนนั้นนะ
ถือว่าแค่ ชม
ขี่หลัง
ถือว่าเราไม่ชมก็เราไปทำบุญกันได้เนาะ
นะเพื่อข้ามแม่น้ำ นะแล้วก็อธิษฐานขอให้ได้กำเนิดเกิดเป็นพระพุทธเจ้า
บุญกันได้
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ
เกิดวันไหน
พระพุทธเจ้าของเรานั้นเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมินะหลายภพหลายภูมิด้วยกันเนี่ยด้วยอานิสงส์ที่อธิษฐานไว้
เกิดวันไหนใส่วันนั้นก่อนเลย นะดอกไม้เครื่องสักการะวางไว้ เชิญพี่สาว
นะในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าของเราเพราะฉะนั้นเต่านั้นถือว่าเป็นเต่าโพธิสัตว์นะ
ครับ ทำบุญลงศพสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเชิญเลยจ้าแม่จ๋า
เอาเราจะใช้ตังที่เรามีก็ได้หรือจะแลกสตังเหรียญเปลี่ยนสตังที่สามเณรก็ได้นะเอาใครจะตักบาตรพระประจำวันเกิดก็เชิญตรงนี้ใครจะโยนเหรียญเสี่ยงทาย
เขียนชื่อเขียนนามสกุลลูกดา นี่ครับ ไม่เกิดมาที่ของเรานะ วันเดือน
ใส่ปากพญาเต่าก็เชิญนะเอาอธิษฐานเองเลยอธิษฐานเองเลย
แต่
สมมติว่าถ้าโยนสักสิบบาทเนี่ยถ้าเป็นเหรียญบาทเนี่ยโยมก็ขอให้มันเกินครึ่งถ้าเกินครึ่งไปเนี่ยแสดงว่าเราจะประสบความสำเร็จ
ต้องเรียกว่าคนเรา เมื่อรวมความเรื่องลง โลกวิบากก็ต้องเกิดมาใช้จ่าย
ในสิ่งที่ คิดในสิ่งที่อยากจะทำอยากจะสร้าง
จิตสดใสร่างกายเคยสบาย
เอาละในกิจการที่เรากำลังทำกิจกรรมที่เรากำลังสร้าง
คนไม่เศร้าหมอง ที
ก็จะได้ประสบความสำเร็จเชิญนะสมเชิญพี่น้องบองพระอนนะ
เรื่องยุ่งยาก ยุ่งยาก ผม
เออ
ต้องตรองตรงขมขื่นทนราศี
ใครที่จะทำบุญนะนะเธอบนเธออ้อยนะหมอข้างแน่นะเธอบนอาติงเทเดนนะถวายวัด
ทำกิจการงานใดก็ไม่ดี ดวงไม่มีหนุนช่วย
วันนี้มีโอกาสแล้วเธอตามกำลังศรัทธามารอยมาปั้นมา
รวยกลับโจร เชิญนะครับที่อาจารย์หา
เมินก็เธอบานนะเออนะเมียนละ
ใจ กระผม
เมียนเจริญเธอเจริญนะมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมาก
กระ หน้าฟังหน้าคิดจริงๆ
จ้ะเชิญเลยนะพี่น้อง
จากคนเรานั้นดวงไม่ดีเลี้ยงหมูก็ตายเลี้ยงไก่ก็
นะจะเป็นคนไทยจะเป็นชาวกัมพูชาจะเป็นพี่น้องชาวพม่า
คนเล่นหุ้นก็ถูกโกงซื้อหวยก็ถูกกินตัก
ที่มาทำมาหากินอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีมาถึงแล้วก็ขอให้การต้อนรับกับสู้เหมือนหมู่ญาติ
ราคาตกก็ดังแต่แวะว่าโอ้เมื่อคนดวงดีๆก็ได้มอเตอร์ไซค์ได้เตารีดได้
ถึงแม้ขาดความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเอาอธิษฐานดีๆปักสูงๆเลยโยม
หม้อหุงข้าวเอ๊ะทำไมลงเอาเรามาเสริมดวงเสริมบารมีเสริมราศีกันก่อนจากเคาะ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 
ปักให้สุดข้อปักให้สุดแขนเราจะได้ไม่ต่ำกว่าคนจะได้ไม่จนกว่าใครนะ ที่ได้มาตักบาตรพระประจำวันเกิดนี่ก็อนุโมทนาบุญด้วยจ้ะเกิดวันไหน้ใส่วันที่เกิดในวันแรก
เคาะสามทีก่อนโอ ทีเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีเคาะที่ตกใจ
นะการตักบาตรพระประจำวันเกิดเนี่ยแล้วเราถ้าเราอยากมีบริวารเนี่ยเดี๋ยวเราไปตักวันอื่นเนี่ยทีหลัง
เรานั้นมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้แล้ว
นะวันที่เราเกิดใส่ให้ได้ตามกำลังวันวันที่เหลือใส่ตามกำลังศรัทธา
ส่งผลให้แล้วเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ ทั้งหลาย
นะเช่นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีกำลังวันหกเราก็ใส่หกบาทหกทั้งหกใบเอาแลกสตังค์ใช่ไหมเนี่ย
นะครับเกิดวันไหนลูกเกิดเกิดวันไหนจ๊ะ นี่ถามถามเกิดวันไหนลูก
อ๋อเอาสาธุจะเอา
ลูกเกิดวันไหน ติ๊กตอกติ๊กตอก
ลิควิดไปเขียนชื่อได้ได้เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะเออไปเขียนชื่อเลยจารึกบันทึกชื่อนามสกุลใส่ไว้ในเตาพญาเต่าองค์นี้ไม่ธรรมดานะแม้แต่หลวงปู่หลิวเห็นไหมเออเนี่ยนะใครไปหาหลวงปู่หลิวเนี่ยจะต้องไปบูชาเต่า
วันไหนเลย อาทิตย์ จันทร์ พุธพุธ เลย ครับ
เพราะเต่านั้นมีประวัตินะเป็นพระโพธิสัตว์ของเรานะเอาอธิษฐานเลยนะอธิษฐานเลยแล้ว
เป็นวันพุธ
ฝากชื่อจารึกบันทึกนามสกุลนะใครมาจารึกกันเป็นคู่ใครมาจารึกคนเดียว
เป็นที่ถามเลยเราจะได้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็น อาทิตย์
ก็ขอให้โยมนั้นนะมีความศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ว่าไว้อาการใส่ของเอเป็น
นะเรียกว่าอธิษฐานกันสักก่อนโยมนะถ้ามาคนเดียวก็ขอให้เจอคนที่ถูกใจถ้ามา
มีสิบเก้า วันที่เราแน่ใจ
กันเป็นคู่คู่นั้นไซก็ขอให้โยมนั้นได้อยู่กันสมปรารถนา
ก็ใส่ยี่สิบเออกำลังวันของ
ให้มีอายุสุขะวันนะพละสวยหอมละรวยกินกายชายสนอง
พุธ จะ เรา พุธเสร็จแล้วก็ย้อน ตักวันอื่น
แม้เทวดาบนฟ้ายังมามองมีชายปองทุกทางที่นางเดินแม้นมีรักฝังไว้ในความคิด
ก็ย้อนไปตักวันอื่น เนี่ย เรา สะเดาะเคราะห์ต่ออายุทำบุญลงศพแล้วเราก็มีความ
ให้สมคิดสมคาดไม่ขาดเกินให้พบแฟนรูปรอรูปสวยร่ำรวยเงินอยู่กันเพลินแสนสุขสนุกกายเอาอธิษฐานเลยนะอธิษฐานเลยชื่นใจเนาะเอาอนุโมทนาป้รังน้ำใจ
น่าสบายใจแล้ว พอ ไป เราก็สบายใจว่าโอ ยวันนี้
อนุจะตักบาตรพระประจำวันเกิดหรือเปล่าลูกเกิดวันไหนใส่วันนั้นเลยลูกนะ
เราได้ทำบุญแล้วเราได้ถวายสังฆทาน เราได้
เออเนี่ยแหละใส่วันนั้นเลยนะเนี่ยวันจันทร์จะวันอาทิตย์เริ่มองค์นี้
ซื้อที่ดินถวายวัด ก่อนจะบูชาพญาเต่าด้านนอกนะ
นะแล้วก็ ถัดจากหลวงพี่ไปนั่นก็จะเป็นวันอัง
โอ้
อ่า
เต่ อ้าปากแดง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 เชียว
เป็นวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะเป็นลำดับลำดับไป
นะ นะแลกลูกเหรียญกับหลวงพี่ได้เลย
เออชื่นใจชื่นใจ <laughs> โอ้โยมพี่มีศรัทธาบอกว่าเดี๋ยวไปหาปัจจัยสดมาละ
ส่วนไม้ประป่า ประป่าซื้อที่ดิน
ขออภัยจริงๆโยมพี่เพราะว่าพระอาจารย์ท่านไม่ได้มอบหมายอะไรไว้เลยให้มาประจำการให้
นะครับตารางวาละหนึ่งบาทไม่ใช่มากใช่น้อยนะแม่เนาะ
รับศรัทธาญาติโยมเนาะบางทีจะโอนระบบออนไลน์นี่ก็จะลำบากนิดนึง
นะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันกับหลวงพ่อ ซื้อที่ดินถวายวัดกันจัดนะเกิดชาติหน้าสนใจเราจะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดิน
นะ เอาละเอาละแลกหลายๆไปเดี๋ยวขอสักใบนะไปติดที่ผ้าป่าซื้อที่ดิน
อา
บนที่ดินเนี่ยเป็นสินเป็นทรัพย์นะ
บ้านนอกเป็นนะครับเผื่อว่าเรานั้นจะได้เป็นราชาที่นา
ใครที่อยากจะมีโภคทรัพย์ให้รับเป็นเจ้าภาพที่ดินถวายวัดด้วยการปักผ้าป่าเนี่ยโยมเอาคนละไม้ละไม้ได้เลย
ราชาที่ดินเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ที่บ้านหลังใหญ่ๆโตๆที่บังกะโลหลังคากลาง
ทำไมถึงบอกว่าคนเป็นเจ้าภาพที่ดินเนี่ยจะมีโภคทรัพย์จะได้เป็นเศรษฐี
โบสถ์แล้วก็วัดการทำกิน
ก็เพราะว่าดินนี้เป็นถิ่นกำเนิดเกิดโภคทรัพย์ไม่ว่าทรัพย์อะไรก็ต้องเกิดที่ดินใช่ไหมล่ะโยมพี่ชาย
ของเราจะได้ไม่มีขัด ครับเพราะว่าบุญกุศลที่เราสร้างไว้เกิด
เออแม้แต่สร้อยที่เราใส่เนี่ยนาฬิกาที่เรามีเนี่ยเอามาจากไหนก็ต้องเอามาจากดินใช่ไหม
ใดชาติใดเนี่ย นะครับเรียกว่าเรานั้นจะไม่เจ็บเรานั้นจะไม่จนเรานั้นจะไม่ลำบากคนเรานั้นจะไม่จนกว่าใคร
แม้แต่รถยนต์ที่เราขับที่เราใช้เนี่ยกว่าจะได้มาถึงวัดหนองอ้อได้เนี่ยก็ต้องขุดวัสดุมาจากดินถึงมาสร้างมาทำเป็นรถยนต์ได้
จะไปแห่งหนตำบลใดก็ต้องตกใจทั่วหน้า นะครับผมนี้จะทางลาวาสนาจะอ่อนช่วงที่ป่วยขอให้หายที่ขายก็ขอให้รัก
แม้แต่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยเราปลูกกันไว้ที่ไหนก็ต้องปลูกกันไว้ที่บนดินแม้แต่ นะผลละหมากรากไม้
นะครับขอเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิต
ที่เรานั้นได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายจะเป็นมังคุดลองกองทุเรียนเนี่ยก็ปลูกต้นไว้ที่ไหน
เจ้าคนโลกเปิดสิ่งขอนมหาสมุทรจนราชการร้อน
ก็ต้องปลูกกันไว้ที่ดินเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าที่ดินนั้นเป็นถิ่นกำเนิดเกิดโภคทรัพย์
ขอจงมาอวยพรให้หลวง
นะใครรับเป็นเจ้าภาพที่ดินเนี่ยคนนั้นจะได้เป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าจะได้เป็นราชาที่ดินนะ
อารมณ์
ไปอยู่ภาคเหนือจะได้เป็นเจ้าของสวนยางไปอยู่ภาคกลางจะได้เป็นนายธนาคารไปอยู่อีสานจะได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินมีที่อยู่ที่กินมีที่ดินอาศัย
ชัยและให้พร
อายี่สิบบาทใช่ไหมหลวงพี่แหมยังไม่รู้ข้อมูลนี่ช่วยประชาสัมพันธ์ไม่ได้
ที่เลยจ้า
<laughs> เอาใครทำบุญที่ดินแล้วขอให้รวยขอให้รวยนะเออใครเป็นเจ้าภาพที่ดินขอให้สิ้นโรคภัยโรคทางกายโรคทางใจหายเกินวันนะ
นี่เลยจ้า
เออให้ตันดินจะได้สิ้นกิเลสชั่วแม้ทำไมกล้วยต้นนี้ไม่มีใบแก่ๆเลยเนาะโยมเนาะ แม่ <laughs> มองไปเห็นใบเขียวๆเสียวหัวใจเหลือเกินเอาละใบไหนก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
ไถเคยแต่ลูก หนึ่งก็ได้แม่
จะเขียวจะแดงก็อยู่ที่แรงศรัทธาของโยมนะเอาอธิษฐานเลยอธิษฐานเลยนะใครจะโยนเหรียญอธิษฐานก่อน
เป็นร้อยเลยล่ะ แม่อยู่ไกล
ทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ จ้ะแล้วแต่โยมเลยจะตักบาตรพระประจำวันเกิดก็ได้จะโยนใส่ปากเต่าก็ได้ถ้าตรงนี้ตักบาตรพระประจำวันเกิดให้ใส่วันที่เราเกิดวันแรกก่อนเราเกิดวันไหนเนี่ยอันนี้วันอาทิตย์แล้วถัดไปก็จะเป็นวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธนะอ่าใส่วันที่เราเกิดแล้วก็ค่อยใส่วันอื่นเนี่ยสร้างบริวารนะถ้าวันที่เราเกิดเนี่ยถ้าจะให้ดีต้องมีให้ครบตามกำลังวันวันที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะ
ครับ
เช่นวันอาทิตย์ก็จะมีกำลังวันหกจันทร์จะมีกำลังวันสิบห้าท่านว่าไว้อังคารไซมีกำลังวันแปดเป็นสีสันพุธมีสิบเจ็ดพระเกศจะมีเก้า
น้องจ่า
ดูเข้ากันราหูนั้นจะมีสิบสองต้องตำรา
คน
พฤหัสมีสิบเก้าดูเข้าหลักศุกร์นั้นหนักยี่สิบเอ็ดเชษเทศนาเสาร์มีสิบเวียนวกมา
หมู่บ้าน
อาตมาว่ากำลังวันนั้นเข้าเกณฑ์ก็ขออนุโมทนานะศรัทธาพลังน้ำใจคุณโยมพี่ผู้หญิง
ว่าถนนทุกสายนั้นมุ่งสู่เมืองหลวงดวงใจทุกดวงนั้น
ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่อยโยมนั้นจงมีแต่พระวัฒนังพระวลาพังนะโยมนะ
นะครับมุ่งสู่ความสุขจริงๆเอาละทั้งนอกด้านใน
สุนัขตังปัจจัยใส่ตรงนี้ให้โยมเอาเอาลิควิดเนี่ยไปเขียนชื่อที่เก็บของเก่า
นะด้านนอกพญาเต่า เป็นยังไงบ้างเนาะ เจอที่ดินนะแม่นะ
เออฝากชื่อเอาไว้ฝากชื่อเอาไว้
แบบเสียวันนี้
นั่นสินั่นสิฝากบุญฝากบารมี
นะครับอยากใจทุกท่านนั้นทำบุญกันเป็นกองเลยแม่
จารึกชื่อไว้ให้เป็นทุนจารึกนามสกุลเราใส่เกล็ดเต่าไว้
นะครับทำบุญ ตุ้มกองเลยเพราะว่ากองบุญละกองนะเนาะ
เราจะได้มีชื่ออยู่คู่กับพระพุทธศาสนาเราจะเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดในอย่างน้อยห้าพันปีนะโยมนะ
นะครับปีอาถึงโตไม่เหมือนกัน นะ
ชื่อของเรานี้จะอยู่คู่กับพระศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้นมีอายุถึงห้าพันปี
สังฆทานบุญโลงศพ นะครับเรียกว่าเป็นบุญ นะ สะเดาะเคราะห์ตัดกรรม
นะเอาเชิญเลยเจ้าค่ะใครจะมาเป็นเจ้าภาพนะปักไม้ป้าป่า
นะแก้กรรม อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ซื้อที่ดินเชิญเลยเจ้าค่ะวันนี้บุญเศรษฐีมาแล้วนะวันนี้บุญเศรษฐีบุญที่ดินใครจะเป็นเจ้าภาพที่ดินเนาะที่ดินนี้เป็นสินเป็นทรัพย์เป็นพานทองรองรับอาคารบ้านช่อง
บุญสังฆทานนี่ก็เป็น ข้าวสารโรการอาหารรวมรวมก็เป็นบุญที่ นะบุญป่าลอยฟ้าก็เป็นบุญต่อแรงต่อใบต่อทรัพย์ เงินต่อเงิน
ขาดที่ดินก็เปรียบเสมือนเราสิ้นที่พิงพักค่าสูงนักหากกำหนดหมดสงสัย
ทองต่อ นักปราชญ์กล่าวเขาไว้ว่าทำบุญด้วยสตังค์สตังค์จะไม่ขาด
ให้ทันดินเราจะได้สิ้นโรคภัยโรคทางกายโรคทางใจจะได้หายขึ้นวัน
เขา ทำบุญด้วยข้าวข้าวจะไม่ขาดหม้อ
ให้ทันดินเราจะได้สิ้นกิเลสชั่วรุ่งเรืองทั่วชีวิตจริงยิ่งกว่าฝัน
ทำบุญด้วยทองทองนี่จะเต็มคอ
จะเช้าสายไปเย็นก็เช่นกันกุศลนั้นตอบสนองเจ้าของบุญนะเอาเชิญเลยเจ้ากานะเราจะทำเช้าทำสายทำบ่ายทำเย็นเนี่ยบุญที่ดินเนี่ยถือว่าเป็นนิพัทธกุศลนะโยมนะ
บุญ นะครับแม่พ่อนี่ก็บุญดีนะครับ เอาละอย่างนั้นนั้นฝากพระแม่ธรณีที่กองต้นโพนู่นเลย
อ่าใครที่มาใช้ประโยชน์นะใครที่มาใช้ประโยชน์ในที่ดินของวัดเนี่ยได้มาจอดรถ
นะครับนักบุญรุ่นใหญ่ๆรุ่นใหม่ๆขยับเข้ามานะครับสังฆทานสามอย่างเลยเอาเลยครับพี่ใหญ่
ได้มาพักผ่อนได้มาทำบุญเนี่ย ใครใช้ที่ดินที่เราได้เป็นเจ้าภาพซื้อไว้เท่าไหร่เนี่ย
เอาละวันนี้มาแล้วสองคนสองท่านบอกเดี๋ยวทำบุญต่ออายุ
เราก็จะได้บุญไปตราบเท่านั้นเลยทีเดียวก็ถึงบอกเป็นที่ดินนั้นเป็นนิพัทธกุศลคือบุญที่เกิดขึ้นเป็นนิจ
เสริมบารมีกันก่อน นะเสริมบารมีกันก่อน
อายมน้องชายทำบุญที่ดินหรือยังเนาะ
เสริม
แต่ยังไม่ได้ทำในขอสักใบไหวไหมถวายเชิญนะไม่ไหวไม่เป็นไรนะเพราะว่าคนเรานั้นอยู่ที่กำลังนะ
เออ ครับเรียกว่าทำบุญตามมาใหม่เป็นหก
อยู่ที่กำลังของเรา
คนลงหลงเป็นเก้าท่าน
เอาใครจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญนะใครอยากจะเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าเชิญมาเป็นราชาที่ดิน
ยาบุญมาหมูมากลายเป็นคนยาบุญหล่นคนจะเป็นอะไรโน้
จะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินอาศัยวันข้างหน้าเราจะได้ไม่ต้องอาศัยบ้านใครอยู่
เจิญจ้าน้องจ๋าจะทำบุญลงเจิญท่านนี้เลยจ้าน้องจ๋า
จะได้ไม่ต้องไปอาศัยโอกใครเขานอนจะได้ไม่ต้องไปอาศัยหมอนใครหมุนใครหนุน
น้องใจ นะครับ ทำบุญสะดอกเคราะห์ต่ออายุสักนิดไหมล่ะ
จะได้ไม่ต้องไปอาศัยบุญใครก็ทำก็สร้างวันนี้เราทำบุญ
เชื่อ นะไม่เชื่อเพราะเชื่อ
เองสร้างเองนะเราจะได้ชื่นใจไม่ต้องอาศัยบุญคนอื่นเขา
เชื่อ ไม่
เอาเชิญเจ้าค่ะท่านที่ผ่านไปผ่านมาเชิญมาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะ
เห็นกัน
วันนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายไม่ต้องไปถึงซาอุเพราะไปแล้วเสียนามาแล้วเสียเมีย
ยังไม่ทันพ้นหน้า รู้เลย คน
มาที่วัดหนองอ้อเนี่ยโอ้ยเนี่ยมาเสี่ยงทายกับพญาเต่ามาโยนเหรียญใส่ปากเต่าก็ไว้
เราก็เสี่ยงด้วยสุนัขก็เสี่ยงด้วยบางทีสุนัขตัดหน้า
เราทำอะไรจะประสบ
เราเดินไปถนนหนทางขับยวดยานพาหนะไป
ประสบความสำเร็จหรือไม่มาอธิษฐานใจนะ อ่าบางคนนี่โยนไปก็หล่น
ได้
ไม่เข้าปากแล้ว
เพราะคนที่เกิดปีชงเนี่ย
แต่บางคนเนี่ยทำอะไรจะสำเร็จพอโยนปุ๊บมันโอ้ยเก่านี่โดดงับปั๊บเลยนะนะ
นะครับเกิดปีชงแล้วก็มีความประมาท ในวัยในชีวิตเนี่ย
อาเขียนชื่อเขียนนามสกุลเจ้าค่ะเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะชื่อนามสกุล
อาจจะพลาดพลั้งเอาละวันนี้เราไม่ประมาท ในการทำบุญไม่ประมาทในการสร้างความดีไม่ประมาท
จารึกชื่อให้เป็นทุนจารึกนามสกุลฝากเอาไว้ ในพระศาสนาของเรานะแม่นะวันนี้มีโอกาสแล้ว
เกิด ที่สาวจ๋า ต่ออายุด้วยอายุของเรา
เอาใครจะมาเป็นเจ้าภาพผ้าป่าเชิญเจ้าภาพผ้าป่าสร้างซื้อที่ดินนะ นะบุญป้าป่าสร้างซื้อที่ดินใครเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินแล้วนะก็ขอให้มีสินมีทรัพย์มองที่คอก็ขอให้มีสร้อย
ใส่
มองที่นิ้วก้อยก็ขอให้มีแหวนใครที่มองที่แขนก็ขอให้มีนาฬิกา
มันเป็นการ
มองที่ใบหน้าก็ขอให้มีต่างหูทุกๆคนเลยนะเอาละใครมีศรัทธาจะมาเป็นเจ้าภาพที่ดินเชิญเจ้าค่ะ
ก็ได้
นะที่ดินนี้เป็นสินเป็นทรัพย์เป็นพานทองรองรับอาคารบ้านช่องนะวันนี้เรามีโอกาสละ
มีเจ้ากรรมนายเวร
มาเป็นเจ้าภาพกัน
เรา
นะใครทำแล้วนะก็ขอให้เป็นเศรษฐีอยู่ที่ญี่ปุ่นนะมีหุ้นอยู่ที่
สารา
อเมริกานะแล้วก็มีกิจการนั้นหนาอยู่ที่รัสเซีย
ทุบหัว
เป็นอาเซียอยู่ที่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เกาหลีมีหุ้นอยู่ที่
ชีวิต
นู้นนายมโบรไนเป็นเจ้าของแฟรนไชส์อยู่ทั่วทุกมุมโลกให้มีชัยมีโชคอยู่ในทุกถิ่นที่เอาอนุโมทนาเลยนะอนุโมทนาเลยว่ายังไงเนาะคุณโยมจะตักบาตรพระร้อยแปดด้านโน้นด้วยก็เชิญนะ บูชาคุณของพระพุทธเจ้าถ้าจะให้ได้ร้อยแปดนี่เราต้องแลกประตังให้ได้ร้อยแปด
เราได้มา
<laughs> ถ้ามีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรละเอาตามกำลังก็แล้วกันอธิษฐานเอาเลยนะขอบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เนี่ยนับรวมกันจะได้ร้อยแปดพอดี วันนี้ให้โยมอุปมาเอาว่ามีพระอยู่ตรงหน้าที่ร้อยแปดองค์เราทำยังไงก็ได้ใส่ปัจจัยให้ได้ร้อยแปดก็ดีแต่ถ้าไม่ถึงโยมก็อธิษฐานเอาว่าโอ้ยฉันมีทุนทรัพย์แค่นี้ถ้ามีโอกาสแล้วเดี๋ยวจะมาใส่ใหม่เออเนี่ยแหละเป็นพระเก่านะเป็นพระเก่าเก่าเก็บเก่าดีเก่าดังเก่าขลังวันนี้เอาสตังค์มาบูชาไว้ นะจะหาพระทรงนี้ที่ไหนได้อีกไม่มีแล้วนะโยมนะก็เขตสยามอ่าขั้วเขตแคว้นแดนสยามประเทศเนี่ยโยมไปหาเถอะเนี่ยไม่มีแล้วมีวัดหนองอ้อเนี่ยนะ ปางแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นพระเก่าใช่ไหมถ้าพระอันไหนที่เป็นพระใหม่ๆเนี่ยอันนั้นจะมีเหลี่ยมจะไม่ค่อยมนนะโยมสังเกตดูถ้าอันไหนมีเหลี่ยมอ่าก็ยังแสดงว่ายังใหม่อยู่อันไหนกลมๆมนๆเนี่ยมีบิ่นมีแตกมีหักไปบ้างเนี่ยเขาเรียกว่าพระเก่า เราทำบุญกับพระเก่าๆเนี่ยโง่เก่าดีเก่าดังโยมเก่าขังแล้วเอาสตังค์มาบูชาไว้นะเอานั่นแหละเออเอาใส่แล้วบอกง่ายอย่างนี้ชื่นใจโยมขออำนาจนะจงพระพุทธจงตามไปค้ำคุณพระธรรมจงตามไปปกปักรักษาคุณพระอริยสงฆ์นั้นหนาจงตามไปปกป้องนะขอให้พระพุทธไปค้ำพระธรรมตามไปช่วยพระสงฆ์นั้นด้วยตามไปเป็นแผนที่ให้โยมนี้จะทำสิ่งใดก็บรรลุจุดประสงค์บรรลุเป้าหมายทุกๆคนเชิญทางนี้เลยเจ้าค่ะท่านที่ผ่านไปผ่านมานะเชิญทางนี้ก่อนเจ้าค่ะใครจะมาทำบุญนะตั้งซื้อที่ดินใครจะมาตักบาตรพระประจำวันเกิดใครจะทำบุญกับพญาเต่าเชิญทางนี้เลยเจ้าค่ะนะเชิญทางนี้เลย นะหรือว่าบางคนอาจจะไปทำบุญบูชาหลวงพ่อพุทธพอดีขอบารมีพระประธานต่างๆที่อยู่ในกองการกุศลเช่นพระพุทธชินราช พระพุทธโสธรแล้วก่อนจะไปใครจะกลับเดี๋ยวมารับบุญเพิ่มมาเสริมบุญต่อด้วยการเสี่ยงทายนะทำบุญกับเต่าโพธิสัตว์ของเราแล้วก็มาทำบุญสร้างซื้อที่ดินมาทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิดนะเปิดดวงชะตาราศีเปิดบุญเปิดบารมี เปิดขุมทรัพย์รับโชคชัยนะเปิดทั้งเบื้องบนเปิดทั้งเบื้องล่างเปิดทั้งใต้ล่าแห่งเมืองบาดาล
คนโลกจะไป ที่ คุณหนู ยี่สิบสตางค์ ที่เขา
เปิดขุมทรัพย์นะเอาใครอยากจะเปิดขุมทรัพย์นะเปิดดวงชะตาราศี
อยู่เนาะ ทางอยู่ โอ้
บางคนดวงชะตาไม่ดีราศีไม่แจ่มใสพระศุกร์ก็เข้าพระเสาร์ก็แทรกจำแรกเคราะห์
มีสวนงอกสวนทุเรียน
จนก็เหมาะกายใจไม่เป็นหลักที่เคยสุขก็หมดสุขทุกระกำเคราะห์มาซ้ำสุดนั่งใจวังเวง
มาปั๊บก็รับมรดก จากบรรพบุรุษ เขาก็ทำมา
สามวันดีสี่วันไข้ไม่ได้การหมอว่าขันถึงข่าวเคราะห์สนอเหม็งราหูเข้าอุปสรรคลักเลง
ปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไร ตะเกียกตะกายเอานั้นมาวันนี้มาบูชาสักการะ
เช่นนี้เองตัวเราถึงคราวซวยก็ขอเชิญนะมารับบุญตักบาตร
ขอพรหลวงพ่อพอดีแล้วนะครับขอกุศลผลบุญ
ใครที่ขาดราศีจะได้สวยใครที่อับวาสนาชะตาสวยหวยจะได้ถูกปลุกสร้างบนเอาเชิญเลยเจ้าค่ะนะนี่แหละเปิดดวงชะตาซะก่อนบางคนเนี่ยทำอะไรเนี่ยมันไม่ก้าวหน้าทั้งทั้งที่ว่าเราก็ทำเหมือนเขา
ได้ นะครับจง ข้าพเจ้า รับไม่ว่าจะเกิด ไหนพบไหนน้องขอให้พบเจอแต่
นะเลี้ยงเป็ดเป็ดก็ตายเลี้ยงไก่ไก่ก็ไม่โตใช่ไหมนี่แหละทำไมเนาะเราก็ทำเหมือนกับเขาแต่ว่าเราไม่รุ่งไม่รวยสักทีเอออาจจะเป็นเพราะว่าดวงชะตาเรามันไม่ดีเอาน้องชายอธิษฐานลูกโอ้ยชื่นใจชื่นใจนี่อยู่มอไหนแล้วเนี่ยมาทำบุญ อ๋อมสามแล้วเนาะโอ้ยเอาให้จบจากเมืองไทยไปอเมริกานะน้องชายนะกลับมาเป็นนายกต่อไปแล้วกัน
ผม
<laughs> แหม่ปลื้มใจเหลือเกินน้องชายจากมสามแล้ว
ปีอะไรจ๊ะ
นะมสามแล้วแล้วก็มาทำบุญด้วยแหม่ปลื้มใจอนุโมทนาบุญด้วยวันนี้ใครทำบุญแล้วก็ขออำนาจพุทธมนต์กุศลส่งให้อายุมั่นขวัญคงทำรงศรีสิ่งเลวร้ายอย่าได้ย่ำยีจงสุขีทั้งครอบครัว
แม่ ใส่ไปองค์เต็มก็ได้แม่เออต่ออายุใส่เกินอายุตัวเรา
ทั่วหน้าเทิน อาสาธุสาธุนะเอาเชิญทางนี้เลยเจ้าค่ะคุณสุภาพ
ใส่แปะ
บุรุษผู้ใจดีสุภาพสตรีผู้ใจบุญ
ต่ออายุ เออใส่เต็มร้อยก็ได้
ในทุนผู้ใจสปอร์ตยอดนักศรัทธาเชิญทางนี้เลยนะ
เออเอาใส่นี่หน่อยนึงเหลือ
วันนี้มาถึงสถานลานนาบุญมีสักใบใส่สักแบงค์ไม่เล่าสร้างซื้อที่ดินนโยมปักไม้ผ้าป่า
เกิดวันไหน
เออปักไม้ไผ่สีสุขนะแม่นะนี่แหละปักแล้วก็ขอให้สุขกายสบายใจกลับบ้านไปจะหลับก็ขอให้นับเงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้รับเงินแสน
เปลี่ยนเลยสตางค์รับอารมณ์
ความลำบากยากแค้นอย่าได้ประสบพบเลยให้สุขสบายสุขสบายทั้งกายใจมาแล้วใบแดงฉันมาแล้วโอ้ยต้นกล้วยฉันแก่สักที
ถามเลยลูก
<laughs> เออเอาอนุโมทนาน้องสาวด้วยนะอนุโมทนากับคุณยมอาเสียด้วย
เดี๋ยว
ที่ได้มาปักปัจจัยใบแบงค์ซื้อที่ดินถวายวัดเอาละด้วยอานิสงส์ถวายที่ดินก็ขอให้โยมนั้นสิ้นโรคาภัยไม่มีโรคไม่มีภัยนะให้คุณโยมนั้นจงมีแต่ภวะทนังภวะลาภังสุนัขตังสุมังคลังประสิทธิขลังสมจิตอธิษฐาน
วันเกิดก่อนย้อนไปวันอื่น เกิดวันไหนเกิดวันไหน
ภวะทนังก็ขอให้รวยเงินถังด้วยผลทานมีเงินล้านมวลมองดูกองโต
เป็นองค์อื่น
ภวะลาภังก็ขอให้มีลาภอันล้ำเลิศประเสริฐสวยให้ถูกหวยรวยทรัพย์นับอักโข
จริง
สนักขตังฤกวิไลจงชัยโยด้วยนะโมพุทธายะตบะเรือง
เอาละ
สมังคลังก็ขอให้สบผลมงคลมิ่งในมนัสแสนปาดเปลืองเอาน้องสาวน้องชายคุณแม่เจ้าขาพาน้องชายคนเก่งนักเลงบุญเนี่ยมาเสี่ยงทายก่อนได้นะ
บน
เออจะมาโยนเหรียญใส่ปากพญาเต่าก็ได้นะ
อยู่
เออหรือจะตักบาตรสามเณรที่ยืนเรียงรายอยู่ตรงนั้นก็ได้
ทรัพย์
พาน้องชายเนี่ยมาเสริมยศนายพลซะก่อนนะมาสอนมาเสริมยศนายพลนะมาสอนให้ทำนำให้ดีเขาบอกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่าล้ำกว่าคำสอนนะวันนี้มีโอกาสแล้วเรามาสอนลูกเราให้ทำนำลูกเราให้ดีทำดีก็เพื่อลูกทำถูกก็เพื่อหลาน ทำทานก็เพื่อตนตั้งกุศลก็เพื่อตัว
ใครมาแย่งชิง
นะเพราะว่าเด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
ส่วนมัตตปาราศีที่เขียน
เราอย่าได้ไปประมาทจะทำบุญอะไรโยมน้องสาวแรกสตังบอกหลวงพี่เนนก็ได้เลยนะ
กับ ถึงที่เกิด
ถ้าจะแลกสตังบอกหลวงพี่เนนก็ได้เลย
ทาง
นะแล้วก็ถ้าจะตักบาตรพระประจำวันเกิดก็อธิษฐานใส่บาตรตรงนี้เลยถ้าจะเสี่ยงทายกับพญาเต่าก็นู้นนะโยนใส่ปากไว้อขอบคุณขอบใจน้องชาย
ขอให้มือของข้าพเจ้านี้เป็นมือโชคมือลาภมือวาสนาจะหยิบจับความขอให้ควัก
นะคนเก่งที่ได้มา ทำบุญนะตักบาตรพระประจำวันเกิดเปิดดวงชะตา
รางวัลให
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมอารมณ์นึกจะต้องตึกสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเกษมสันตันนามัยถ้าจะจารึกชื่อใส่เกล็ดเต่าเนี่ยน้องสาวเอาปัจจัยใส่ในนี้แล้วเอา
ญ่ๆเดี๋ยวคุณพ่อไปซื้อที่อยู่ในคุณหนูนะยี่สิบตารางวาหน้าพญาเต่าเลย ตารางวาละหนึ่งบาทนะคุณนะ
เล็กผิดไปได้เลยไปเขียนชื่อนู้นนะใส่เกล็ดเต่าไว้เออนั่นแหละจารึกชื่อบรรจารึกนามสกุลของเราเอาไว้
สาว นะ หน้าพญาเต่าเลยจ้ะ ต่อเชิญ
เออกับพญาเต่าเต่าเนี่ยมีประวัติว่าเคยนะสมัยที่พระเจ้าเราเกิดเป็นเต่าเนี่ย
เหมือนคุณพ่อ สาวเด็ก
นะก็เคยได้อธิษฐานใจสมัยนั้นเนี่ยอธิษฐานใจ
โบราณเขาว่า
ยินยอมให้พระพุทธเจ้าองค์ก่อนนั้นนะขี่หลังข้ามแม่น้ำนะแล้วก็อธิษฐานว่าเกิดชาติหน้านะภพใดภพหนึ่งขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าเช่นนี้
ส่วนพระปาราศีไม่เกิด ลงศพที่จ้ะ เขียน
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเต่าพญาเต่าก็เลยได้เป็นพระโพธิสัตว์ตั้งแต่นั้นมาใช่ไหมแล้วก็มากำเนิดเกิดเป็นพระพุทธเจ้าของเราเพราะฉะนั้นคนทำบุญกับเต่านั้นเนี่ยเป็นคนที่มีบุญมีบารมี
ส่วนไม้พระ เอา ชุดนี้ คนละซองเลยต่ออายุให้ตัวเรา
นะเป็นคนที่มีบุญมีบารมีวันนี้ใครอยากจะมีบารมีนะเป็นที่นับหน้าถือตา
รับ เรา
ทำอะไรมีคนนับถือมีคนเกรงใจเนี่ยเราทำบุญอธิษฐานเลยนะใส่ปากเต่าก็ไว้หรือบางอย่างเนี่ยแล้วเราอยากจะทราบว่าเอ๊ะมันจะสำเร็จหรือไม่นะก็ให้เราโยนเหรียญนะถ้าโยนลงง่ายๆเนี่ยแสดงว่าจะประสบความ
ทำบุญสนองเคราะห์ต่ออายุทำบุญลง
สำเร็จได้หรือง่าย บางทีบาทเดียวเนี่ยยังวัดอะไรไม่ได้ลองสักสิบบาทดูถ้าโยนได้ถึงหกเหรียญเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จก็เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
วันนี้เราทำบุญลง
เอาอธิษฐานเลยนะอธิษฐานเลย
กับในเวร
นี่แหละขอบารมีนะขอบารมีพระโพธิสัตว์จงปกปักรักษาเอาใครจะซื้อที่ดินนะปักที่พระป่าได้เลยใครจะทำบุญที่ดิน
ให้เขาลงไปนอนแต่เราไม่ต้อง ในโลงศพ
นะใครจะซื้อที่ดินช่วยวัดนะ
ว่าเป็นเคล็ด
เพราะว่าวัดตอนนี้สถานที่จอดรถไม่พอนะปักไม้พระป่าได้เลยเจ้าค่ะไม้พระป่าเนี่ยไปปักไปเสียบไว้นะใครทำบุญที่ดินเนี่ยคนที่ให้ที่ดินเนี่ยชื่อว่าให้ทุกอย่างเลยนะ
ลง ไม่เป็นใจ
ให้ทั้งทรัพย์สินให้ทั้งเลือดเนื้อให้ทั้งพละกำลังเพราะไม่ว่าอะไรก็กำเนิดเกิดมาจากดินแม้แต่อาหารที่เรากินก็ต้องเอามาจากดินเช่นเดียวกัน
ด้านนอก
นะเราจะปลูกข้าวเราจะปลูกผลไม้รากไม้เราก็ต้องปลูกกันไว้ที่ดิน
จากเอาไปอย่าลืมอะไร
ที่อยู่อาศัยเราก็ต้องสร้างกันไว้ที่บนดินเพชรพลอยทองเงินเนี่ยที่เราใช้อยู่ก็เอาวัสดุขุดมาจากดินมาแม้แต่รถยนต์ก็ดีนะมาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยโทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ยเอามาจากไหนวัสดุต้องเอามาจากดิน
ให้ลูก
พุทธเจ้าบอกว่าเราให้สิ่งใดเราย่อมได้สิ่งนั้นวันนี้
ร่วมด้วย
ถึงบอกว่าถ้าใครให้ดินเนี่ย
กับหลวงพ่อ
ชื่อว่าให้ถิ่นเกิดโภคทรัพย์เราก็จะเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าจะได้เป็นราชาที่ดิน เราจะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินอาศัยว่ายังไงเนาะพี่สาว
รับ
ขอสักใบไหวไม่น่าจะไปทางโน้นซะแล้ว เอาโชคดีมีชัยนะทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปอยู่ให้มีชัยไปก็ขอให้มีโชคนะให้มีชัยและมีโชคในทุกถิ่นที่อาสาธุอนุโมทนาเอาละเอาละเดี๋ยวจะได้คืนไมค์ให้กับเจ้าของรายการเจ้าของสถานีท่านมหากรุงนะที่จะได้มาใช้เสียงประชาสัมพันธ์ชี้ทางออกคุณโยมจะทำบุญที่ดินเชิญทางนี้หรือจะเสี่ยงดวงกระเต่ามาโยนเหรียญได้เลยอ่าโยนเหรียญได้เลยนะแล้วแต่จะศรัทธานะเพราะว่าบุญที่นี่จะไม่ตั้งราคาละถ้าตั้งราคาเดี๋ยวเศรษฐีมีทุนจะเอาบุญไปหมดคนจนๆบ้านเราจอดกันนะพอดีว่าเดินมาถึงนี้เพราะนัดแฟนคลับของไผ่พงศธรไว้ <laughs> ไม่รู้ว่าเดินทางมาถึงยี่หลังคุณ พนวันมาลัยทองเจ้าของบริษัทอักษรเงินดีโยมพี่สาวนะที่ได้รู้จักกันมาหลายปีสมัยก่อนเนี่ยซื้อไม้ถวายให้อาตมาใช้เป็นการส่วนตัวนะราคาก็หลายหมื่นเหมือนกันเนี่ยไม่เจอกันหลายปีแล้วคิดถึงวันนี้ไผ่พงศธรมาทำการแสดงเนี่ยคุณโยมพระ พนวันนี่เป็นแฟนคลับก็จะติดตามไปทุกที่นะก็ทราบว่าตอนนี้เดินทางมาจะถึงแล้วก็เลยเดินมาทางนี้บังเอิญว่ามาหาบอกว่าช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะก็เลยใช้เสียงตรงนี้นิดหนึ่งก็คงจะสมควรแก่เวลาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะได้มอบไมค์กลับไปให้เจ้าของสถานีที่จะได้ประชาสัมพันธ์ชี้ทางออกบอกทางบุญให้กับบรรดาคณะสัตยาญาติโยมทราบว่าณจุดนี้มีกองการกุศลอะไรบ้างทำอย่างไรมีอะไรเป็นอานิสงส์สืบต่อไปขอเรียนเชิญ
ไกล แม่แม่บอกว่าจะทำบุญที่ดิน เอาไม้ให้แม่อันหนึ่งแม่อยากจะซื้อที่ที่ดินสักร้อยตารางวา
ครับขอขอบพระคุณ พระอาจารย์พระครูใบฎีกาจตุรงค์เมธิโก
ไปขอไม้จาก
เลขานุการเจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อนเจ้าอาวาสวัดถ้ำสาริกาอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ
อยากจะได้ที่ดินให้ลูกสาว
ท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับผ่านมาทางนี้แล้วนะครับก็ขอเชิญแวะมาร่วมนะครับทำบุญ นะครับซื้อที่ดินถวายวัด
คณะกรรมการ
แลกเหรียญตักบาตรพระประจำวันเกิดตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดหรือว่าจะเสี่ยงทายโยนเหรียญใส่ปะพญาเต่าโพธิสัตว์นะหรือว่าพญาเต่ามหาราบนะครับพญาเต่ามหาราบตัวนี้ นะครับมีขนาดใหญ่เนาะเต่านั้นเป็นเครื่องหมายของความมั่นคงมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความอยู่มีอายุยืนนะครับท่านมาทำบุญแล้วผ่านมาทางนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญที่จะ มานะครับสร้างบุญทานการกุศลซื้อที่ดินถวายวัดนะฮะหรือว่าจะนำปัจจัยยี่สิบบาทแลกเหรียญตักบาตรพระประจำวันเกิดตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดหรือว่าจะเสี่ยงทายตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะโยนเหรียญใส่ปากพญาเต่ามหาราชนะครับก็ขอเรียนเชิญนะคุณแม่เนาะมากับลูกสาวคุณพ่อด้วยเนาะแต่ซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละหนึ่งบาทนะครับวัดหนองอ้อปัจจุบันจำเป็นต้องขยายพื้นที่นะครับก็เนื่องจากสายทานตาสาธุชนคนใจบุญเดินทางมาเป็นจำนวนมากขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคุณแม่จะซื้อที่ดินถวายวัดสักยี่สิบตารางวาไหม สาธุเนาะแนะนำอันนี้เอาปัจจัยเอาเงินใส่ตรงนี้เนาะแล้วก็ปักไว้ที่ต้นกล้วยนะมากับคุณแม่นะอ่ะสาธุนะมากับครอบครัวนะครับ อานิสงส์ผลในบุญนี้อธิษฐานให้ดีนะว่าเงินของข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์เนาะ